ช่วยดูกันหน่อยว่ามีพิรุธหรือเปล่า แต่ไม่ต้องช่วยดูก็น่าจะรู้อยู่พิรุธมันออกนะคะพระรูปหนึ่งอายุ 53 ปีขับรถไปเกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชมรถตกข้างทางชาวบ้านเขาเห็นว่ายตายแล้วรีบไปช่วยดีกว่าเดี๋ยวพระท่านจะบาดเจ็บหรือเปล่านะคะปรากฏว่าพอไปถึงพระท่านอาการเป็นยังไงและพูดอะไรยังไงออกมาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมคะ โทรแจ้งอะไรหรือยังคะ
อย่ามาแจ้งเลย อย่าเพิ่งแจ้งอย่าเพิ่งแจ้งนะ
อย่าเพิ่งแจ้ง
อย่าเพิ่งแจ้งนะ
ไม่ต้องแจ้งเนาะ
อย่าเพิ่งแจ้ง
แต่คนไม่เป็นอะไรนะคะ
เป็นไร
มาท่านเดียวนะคะอ๋อจะให้หนูช่วยยังไงไหมคะนี่
ก็จะเอาขึ้นมาแล้วมันเอามาขึ้นได้เลย
มันต้องมีรถยกขึ้นนะคะ
เอ๊ะ
ดูจากสภาพรถก็น่ากลัวถูกไหมก็น่าจะแจ้งถูกไหม
ทำไม เออ ทำไมไม่อยากให้แจ้งล่ะท่าน
ทำไมมาโบกไม้โบกมืออย่าแจ้งอย่าแจ้งเลยเนี่ย
แต่ว่า ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมคะ
บางจังหวะเนี่ยแทบแบบ
โทรแจ้งอะไรหรือยังคะ
เกือบจะพนมมือไหว้โยมแล้วอะนะอย่าเลย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อาการเลิกลักแล้วหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
อย่าเพิ่งแจ้ง
ค่ะ
นะคะเป็นใครใครก็งงอะคุณผู้ชม
ไม่ต้องแจ้งเนาะ แต่คนไม่เป็นอะไรนะคะ
นะรถเก๋งของพระอิทธิฤทธิ์ค่ะอายุ 53 ปีคือขับรถเสียหลักแล้วตกลงไปข้างถนนแบบนี้คนเขาเข้าไปช่วยเขาก็รีบถามท่านเป็นอะไรหรือเปล่าจะช่วยเหลือพระรีบบอกไม่ต้อง
มาท่านเดียวนะคะ ปากเขาเจริญธรรมจังหวัดอะไร
พูดแต่คำว่าอย่าแจ้งเจ้าหน้าที่
อืม
นะ แค่บอกว่าขออย่างนี้ถ้าจะช่วยขอแค่ช่วยยกรถขึ้นให้ก็พอแล้วนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แถวแถวหน้าสนามฟุตบอลเอกชนพื้นที่ตำบลหนองโบดที่อำเภอนางรองบุรีรัมย์ หญิงสาวเขาก็โพสต์คลิปนี้ลง TikTok แล้วระบุว่า บี <laughs> ระบุว่าพระตาคมไวผมยาวนึกถึงทำนองนี้ขึ้นมา
ยังไงคะ ฮะ ค่ะ
นะคะเขาก็ระบุว่าพระตาคมไว้ผมยาวนี่นะคะจัดเหล้าข้าวมาเต็ม
เออ
steam
เออเป็นข้อความที่มีเสียง
เป็นข้อความที่มีเสียงเพราะว่าคือเพลงนี้มันกำลังฮิต
ค่ะ ค่ะ
พอพิมพ์มาแบบนี้อดใส่ทำนองไม่ได้ นะคะแล้วทีนี้เนี่ยพอหลังเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชม หญิงสาวเขาก็ประสานกู้ภัยให้มาช่วยไหนมาดูกันหน่อยพระจริงหรือพระปลอมเนี่ยตรวจสอบหนังสือสุทธิกันสิอ้าวพระจริงเป็นพระลูกวัดอยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยหินอยู่ที่บ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นั่นแหละพระบอกว่าขับรถมาอยู่ดีๆเชื่อไหม
แต่ว่า ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่ารถตกลงไปข้างทางอย่างนั้นนะพระบอกว่าขับรถมาอยู่ดีๆยังไม่รู้เลยตกลงไปได้ยังไง
โทรแจ้งอะไรหรือยังคะ
อ้าว
ไม่ต้องแจ้งเนาะ
โอ้
เห็นไหม
แต่คนไม่เป็นอะไรนะคะมาท่านเดียวนะคะ
งงไหมเห็นไหมคุณยังงง เชื่อว่าคนที่ถามน่าจะงงยิ่งกว่านะคะ
อ๋อมา
ทีนี้เนี่ยนางสมหมาย
อยู่วัดไหนคะ
อายุ62 ปีขออภัยเขาเป็นเจ้าของสนามฟุตบอลก็มาชี้ให้ดูเลยนี่ค่ะนี่ค่ะจุดเกิดเหตุมันอยู่ตรงนี้แล้วก็เล่าให้ฟังว่า
วัดป่าเขาเจริญธรรมจังหวัดอะไรคะ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยตัวเธอกับลูกสาวเห็นรถพุ่งตกลงไปที่ร่องถนนก็รีบไปดูไปลูกไปดู แล้วลูกสาวก็เป็นคนถ่ายคลิปไว้เท่าที่เห็นเนี่ย พระมีอาการเมาพอเมาแล้วหวั่นวิตกแล้วทีนี้ ก็ได้แต่พูดว่าอย่าแจ้งเจ้าหน้าที่อย่าแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างที่เราเห็นไปช่วงต้นคลิปเลยคุณผู้ชม แต่ ไม่แจ้งได้ยังไงรถตกลงไปทั้งคันแบบนั้นน่ะใครจะช่วยไหวถ้าไม่แจ้ง ก็เอาขึ้นมาไม่ได้ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่อยู่ดีตอนแรกที่เข้าไปช่วยกลัวนะ จะมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าพอเห็นพระอยู่ในสภาพแบบนี้โอ้ มันอดไม่ได้ที่จะเสียความรู้สึกนะคะเขาบอกว่าเนี่ยพระเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ไม่รู้ด้วยว่าพระไปอยู่ที่ไหนแล้วถูกจับสึกไปหรือยังก็ยังไม่รู้ส่วนตัวนะส่วนตัวเจ้าของสนามนะบอกว่า ก็คิดซะว่าให้มันเป็นเรื่องตลกอะ สนามน่ะ
เออ
ค่ะ
เพิ่งสร้างเสร็จ
ค่ะ
อ๋อ
พระท่านมาเจิมให้
ฮะ
โอ
ถึงที่
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
้
รถนะหัวรถปักลงไปในนั้นเลยนะ
คนไทยอารมณ์ดีคิดแง่บวกคิดแง่บวก
อ๋อ เออ นะคือคิดยังไงบอกหลวงพี่เองหลวงพ่อเองอาจจะแบบไม่อยากรบกวนใครหรือเปล่าไม่ต้องไป
นะคะ
ค่ะ
แจ้งตำรวจงานก็เยอะอยู่แล้ว
ท่านมีหนังสือสุทธิจริงแล้วท่านดื่มเหล้าจริงหรือไม่
ค่ะ
อ่า
ต้องได้ตรวจสอบกันต่อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ